ดีสำบายดี ดีมีแฮงพี่น้อง พ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ทีมงานเฮากำลังสิตั้งฮ้านตั้งเวทีครับ เดินทางไกลมื้อนี้ครับ 250 กว่าโลครับ จากเมืองอุดร ตอนนี้ตั้งแล้วครับ เริ่มตั้งประมาณบ่าย 3 ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมง 3 โมงครึ่ง 3 โมง 3 โมงครึ่งครับ อยู่บ้านผือ บ้านหนองผือครับ ตำบลหนองผือ จตุ พี่น้อง พี่น้องมาให้กำลังแรงใจกันหลายๆ ครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง บัตร 100 ครับ บัตร 100 บาท แต่ว่าไทบ้านเข้าฟรีครับ เพราะว่าไทบ้านออกค่า ออกโฮมบุญแล้วครับ เป็นงานฉลองศาลาการเปรียญ วัดบ้านหนองผือครับ วัดสว่างคารมบ้านหนองผือพี่น้อง ตั้งฮ้านแล้วครับ ตั้งฮ้านแล้วครับ แลงมาจวดมาจาดนำกันครับพี่น้อง ทันเวลาคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะ ทำการแสดง 3 ทุ่มตรงเป็นต้นไป ซอดแจ้งโคโลครับพี่น้อง ไปปูสาดแมวคุณแม่ รถบ่ได้ออกไง
บ่ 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 บ่ได้ บ่ยาก
เออ บ่ยากติ บัดบ้านอื่น
คันบ่มาฮ้านแล้วบ่เมีย
บัดบ้านอื่นหมอลำบ่ทันมาฮอด เขาเจ้าปูแล้วแหม เอาเนาะ คือบ่ไปปูก่อน
เออ
ปูก่อน
ไปเอาสาดเราบัดนี้
ทางอุดรหนองคายพุ้น บ่ต้องหมอลำบ่ทันไปฮอดเด้
บ่ลำจักเทื่อ ผู้นี้เบิ่งดูโพด
เขาเจ้า
บ่โจลงว่าบ่
ข้อยสิไปปรับบอสโจอยู่นี่
มื้อเนี่ย
แม่น ข่อยถือบ้านหนองผือนะ ส่งฟรีนะ ฟรีจังไหนข่อยแจกมา 300,000
ฟรีแต่ไทบ้านแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เออ บัตร 100 ครับพี่น้อง มาแก้ข่าวให้แล้วล่ะ
แก้ข่าวให้หน่อย
หลายๆ ช่องเพิ่นก็ว่าบัตร 100 อยู่ดอก บัตร 100
เจ้าฟรี ข่อยไปหักคะแนนบอสโจนี่น่ะ หักจักแสนหนึ่ง
บ้านหนองผือครับพี่น้อง บ่แม่นฟรีเด้อครับ บัตร 100 บาทครับ มาซอยกันทำบุญครับ
แก้ข่าวจ้า ไม่ใช่ฟรีค่ะ
แก้ข่าว
100 บาทค่ะ
บอสโจแก้ข่าวด่วนเด้อเจ้า
ค่ะ
เออ
ครับ ฝากบอสโจแก้ข่าว ไทบ้านประท้วงบอสโจแล้ว
เออ
เห็นอยู่ ข่อยก็เห็นอยู่ว่าบอสโจชมฟรี
นะครับ โฆษณาให้ทางหลายๆ ช่องอยู่ดอก เป็น 10 10 ช่องก็เขาเจ้าโพสต์ก็บ่ว่าฟรีดอกครับ
เพราะว่าเขามา
100
เขาว่า
ฟรีแต่บอสโจนั่นล่ะ
เออ ฟรีแต่บอสโจ
พี่น้อง บัตร 100 บาทเด้อพี่น้อง มื้อแลงครับ อยู่จัตุรัส มื้อนี้เพิ่นกะบ่แน่อาจสิมา เพราะว่าเพิ่นแห่อยู่โกสุมนี่ครับ มื้อนี้ครับ รถแห่
ใกล้ๆ
แห่เล่นรถแห่
เพิ่นกับบ้านลูกจานกับบ้านต่อกันไปนี่
รถแห่ แต่ว่าแห่ จ้างรถแห่ 8 ชั่วโมง เคยเห็นบ่
เมื่อกี้
แห่ 4 ชั่วโมงแล้วเล่น จอดเล่นอีก 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง เมื่อกี้ 10 ชั่วโมงเนี่ย ตั้งแต่บ่าย 3 จน
แล้วเลิกแล้วเพิ่น ลาวก็สิมานี่ ตัวมันไกลอะ วงใหญ่อยู่เพชรบูรณ์นี่บ่น่าสิไปนะ ผมว่าน่าสิมานี่นะครับ แม่น วงใหญ่เล่นอยู่วิเชียรครับ มื้อแลง
เดือนหน้าก็อยู่ที่บ้านอยู่ 2 โลก็ฮอดกัน
วงไหน เพชรบ้านแพงหรือลำเพลิน
สาวน้อยนะ
อ๋อ เพชรบ้านแพง ครับ ครับ
เพราะว่าอันนั้นเพิ่นไปจ้างก่อน
ครับ
เพิ่นไปจ้างก่อนเป็น
ตั้งปี 57
สาย สายมักม่วน สายเด้ง สายเดาบ่พลาดดอกครับ ถ้าเบิ่งกันโลดครับ
เอ้ย แต่ว่ามันบ่ได้นั่งจักเทื่อ
เต้ยบักสุดยอด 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 หลังฮ้านพี่น้อง หลังฮ้านคึกคักคึกคื้น เพิ่นว่าแก้ข่าวให้แน่ พะนะว่าบอสโจโพสต์ว่าฟรี บ่แม่นเด้อ บ่ฟรีเด้อครับพี่น้อง บัตรละ 100 ได้หัวหยองๆ บักหัวหยอง บักห่าหัวหยอง โอ้ย เฒ่าผีปอบ โอ้ย เจ้ามึงเรียนมาหยังนี่ สับประกอบมันไป
บ้านเจ้าอยู่ไสก่อน
ฮะ
บ้านเจ้าอยู่ไสก่อน
โอ้ย บ้านไผสิเอามานำเนาะ บ้านก็ได้
โอ้ย ข่อยหมายถึงว่าอยู่ไกลจากนี่บ่
หยังกะ
ข่อยหมายถึงว่าอยู่ไกลจากนี่บ่
บ่จักแล้ว บ่ได้แทกเบิ่ง ถามอีก ถามอีก เอ้า กำลังมา กูกำลังคิดได้มา ถามอีก
ข่อยบ่ได้หมายความว่าจั่งซั้น
หมายความว่า
บ้านเจ้านั่นมันอยู่เลิกจากนี่บ่
บ่ได้ไม้แง่เบิ่ง เอาอีก เอาอีก กูกำลังคิดพ้อแล้วนะ
ข่อยก็คิดหนัก
เดี๋ยวรถคันหนึ่งเขาจะสอดโผล่มาบัดนี้เอา
อุตส่าห์มาถ่ายคลิป
หักเหมิด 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 ต้นบักฮุ่งน้อยข่อยอะ
ขึ้น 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 ขึ้นละ
ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก ได้อยู่ ได้อยู่ มันหนาวเด้เนี่ย แต่คนก็หนาวเนาะ เออ เบิ่งฝาท้ายรถตู้เนี่ย เอา เออ โอ้ นั่นแหละครับ มาอยู่ไสวะ ถอยจังของตะมาฮอดน่ะ ไปเข้าคิวเติมน้ำมันติ
ทีมเขาเจ้าไว้ใส่
ตั้งฮ้านตั้งเวทีแบบเร่งด่วนครับทีมงานเฮา คันคิดว่าสิเต้นบ่ต้องเอามาเด้อ สาดบ่ได้นั่งดอก เนาะพ่อ บ่ได้นั่งแท้ คันคิดว่าสิเต้นน่ะ บ่ต้องเอามาก็ได้สาด เออ เต้นอย่างเดียว ตั้งฮ้านตั้งเวทีครับพี่น้อง 3 โมง 40 ครับพี่น้อง มาม่วนนำกันครับ มื้อแลงครับพี่น้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์ สอดแจ้งโคโลครับพี่น้อง บัตร 100 บาท บ้านหนองผือเด้อพี่น้อง หนองผือจตุรพักตรพิมานครับ วัดสว่างคารมครับพี่น้อง รถคันหนึ่งเศร้ามาจั่งใด๋ ฮอดแต่มาฮอดบ่ <laughs> สถานที่ดีครับพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาล ยาวอาดลาดครับ จุคนได้ คันแม่นนั่งก็ได้อยู่ 3-4 พันพุ้นล่ะพี่น้อง คันยืนได้น้องหมื่นพุ้นล่ะครับ กว้างมันยาวครับ กว้างบ่ปานใดแต่ว่ามันยาวครับ พื้นที่ ฝั่งนี้คือสิบ่ได้ล้อมสังกะสีดอก นี่เป็นหนองน้ำครับ ฝั่งเทศบาลนี่ ฝั่งนี้เป็นหนองน้ำ หรืออาจสิปิดเป็นบางจุดครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปก็เป็นลวดหนามไปหมดไหมครับพี่น้อง ลวดหนาม แล้วเวทีเฮาก็สิไปซนฮั้ว ซนฮั้วหม่องหั้นแล้วก็ใส่สังกะสีปิด หม่องนี้มาบ่ได้ครับ เป็นหนองน้ำครับ หมุนเข้ามาบ่ได้ครับ ฝั่งนี้เป็นหนองน้ำ หรือสิจ่งไว้สถานที่เฉพาะท่านชายเข้าห้องน้ำ <laughs> หม่องเยี่ยว เป็นสวนสาธารณะ เป็นหม่องออกกำลังกายเพิ่นแหละครับ บ่ ไอ้เครื่องออกกำลังกาย สวนสนามเด็กเล่นต่างๆ นี่ยกออกไปหมดแล้ว ยกออกจากนี่ครับเนี่ย ฮอยขุดฮอยกลนแซวซะอยู่นี่ นี่ครับ ฮอยขุดฮอยกลนนี่ยกออกไปเนี่ย ไปแอบไว้หั่นหมด เพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ งานฉลองศาลาการเปรียญวัดสว่างคารมบ้านหนองผือพี่น้อง นี่ครับวัดเพิ่น ภายในวัด ภายในงานผู้ข้าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ศาลาหลังนี้แหละ เอ้ย ศาลาหลังนี้แหละครับพี่น้อง ฉลอง แล้วมื้อแลงเปิดไฟครับ เปิดไฟ ความสวยงาม ประดับสวยงามครับข้างใน มาทำบุญนำกันพี่น้องครับ ทำบุญ ถือว่าเป็นการทำบุญเนาะ บัตรละ 100 บ่แพงครับ มื้อคืนก็บัตรละ 100 แล้วมื้อนี้พี่น้อง เฉพาะพี่น้องคนพื้นที่บ้านผือ เบิ่งฟรีครับ เพราะว่าเพิ่นเสียออกค่าบุญแล้ว โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ